ก็รับผิดชอบเรื่องของการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์นะครับทั้งหมด ด้านภาพยนตร์ด้านเกมละครซีรีส์และแอนิเมชันฉะนั้นในส่วนของเกมเองตอนนี้ที่เราดำเนินการอยู่ก็คือว่าเราจะทำให้มีอะไรคือมีเวทีมีพื้นที่ในการแสดงของคนที่อยู่ในอุตสาหกรรม ซึ่งงานนี้ก็เป็นตัวอย่างงานหนึ่งที่ทำให้คนในอุตสาหกรรมได้มาโชว์อย่างน้อยก็เรื่องแรกคือเราโชว์ในเรื่องของ เราเรียกว่าเป็นตลาดเกมนะครับประกอบด้วยที่เป็นการ์ดเกมแล้วก็เกมที่เป็นเกมบอร์ดเกมนะครับส่วนที่2ก็คือเรื่องของเกมที่มาจากต่างประเทศและเกมไทยคือเป็นเกม PC และเกมมือถือนะครับส่วนที่3เรามีนักพัฒนาเกมที่เป็นคนไทยเก่งๆซึ่งทำงานให้ทั้งคนไทยเองและทำงานระดับโลกไปแล้วด้วยแต่เราไม่ทราบทำยังไงให้คนในอุตสาหกรรมที่เป็นนักพัฒนาเกมอยู่แล้วแล้วก็ได้มาโชว์บูธแล้วก็เห็นว่าเกมที่เขาพัฒนามีอะไรบ้างให้คนทดลองเล่นนะครับต่อไปก็คือว่าเราอยากให้คนในอุตสาหกรรมเนี่ยทราบความเคลื่อนไหวของวงการอุตสาหกรรมเกมว่ามันถึงไหนแล้วก็จะมีการจัดสัมมนาโดยเชิญวิทยากรที่มีความสามารถนะครับในระดับนานาชาตินะครับมาให้ความรู้มาแลกเปลี่ยนกัน ต่อไปคือสีสันต้องมีครับตะกี้เห็นไหมครับน้องคอสเพลเยอร์ครับก็มาร่วมในสร้างสีสันให้ในอุตสาหกรรมด้วยอันนี้คือทั้งหมดประมาณสัก6เรื่องด้วยกันที่เราดำเนินการอยู่ทีนี้นอกจากเรื่องนี้แล้วนะครับนอกจากการให้ จัดเวทีจัดพื้นที่แล้วสิ่งที่เราทำต่อไปคือเราจะทำให้เกมไทยไปต่างประเทศโดยมีเวทีที่เป็นพื้นที่ที่เป็นงานต่างๆเราจะเชิญคนในอุตสาหกรรมไปร่วมไปเผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไปขายเกมหรือไปร่วมมือกับต่างประเทศหรือว่าไปแสดงศักยภาพของอุตสาหกรรมเกมไทย อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องทำต่อเนื่องคือเรื่องการพัฒนาคนในอุตสาหกรรมซึ่งจริงๆปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เอกชนพัฒนากันเองผ่านกระบวนการของบริษัทของมหาลัยแต่ต่อไปเราจะมีหลักสูตรในการที่จะพัฒนาระดับมืออาชีพขึ้นมาให้มันสูงมากขึ้นก็เป็นโดยส่วนรวมที่ดำเนินการอยู่ ท้ายที่สุดแล้วอนาคตข้างหน้าที่จะทำก็คือว่าทำอย่างไรให้รัฐช่วยลงทุนในอุตสาหกรรมเกมไม่ว่าจะเป็นบางส่วนคงไม่ใช่ทั้งหมดเนื่องจากเกมจริงเราใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงแต่ถ้ารัฐมีโอกาสได้ช่วยและดำเนินการด้วยก็ประชาสัมพันธ์ PR ให้ด้วยก็จะเป็นการดำเนินงานที่ดีขึ้นครับ
ในงบประมาณ 5,000 ล้านสำหรับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลนะคะ
ครับ
คิดว่าสามารถแบ่งปันมาเป็นสัดส่วนของการสนับสนุนอุตสาหกรรมเกมได้มากน้อยแค่ไหนคะเพราะว่าอุตสาหกรรมเกมมีมูลค่ามากกว่า 30,000 ล้านบาทต่อปี
คือเนื่องจากว่าการทำอุตสาหกรรมเกมปัจจุบันนะมันทำผ่านหลายหน่วยงาน ถ้าของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเองอุตสาห ในงบสนับสนุนไม่เยอะนะครับประมาณไม่เกิน50 ล้านนะครับที่ทำอยู่ในปีนี้นะครับก็จะมีประมาณ ถ้าจะไม่ผิดประมาณ50ครับแต่มันจะผ่านหน่วยงานอื่นไม่ว่าจะเป็นของ CA ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขปัจจุบันเนี่ยที่เขาผ่านการพิจารณาของ ชั้นการบริการของสสแล้วมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับของผมปีหน้าก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณ50 ล้านนะครับในการดำเนินงานทั้งหมดนี่ไม่รวมงบที่จะพาไปเทศกาลนะครับงบพาไปเทศกาลก็อยู่ทั้งอุตสาหกรรมอยู่ทั้งหมดประมาณสัก ถ้าจำไม่ผิด30 กว่าล้านบาทในการพาคนในอุตสาหกรรมไปในต่างประเทศด้วยครับ
การพาคนในอุตสาหกรรมเกมออกไปต่างประเทศเพื่อไป showcase อะไรแบบเนี้ยค่ะจะมีส่วนสนับสนุนให้อุตสาหกรรมเกม
ครับ ครับ
มีส่วนสนับสนุนให้ผลผลิตของเกมเมอร์ไทยอะค่ะสามารถส่งออกได้มากกว่าที่ผ่านมาไหมคะเพราะว่าปัจจุบันน่ะผู้ผลิตเกมไทยอะสามารถผลิตเกมได้สักประมาณ500กว่าล้านแต่ขณะที่ส่งออกได้แค่แบบครึ่งเดียวเท่านั้นเอง
คือด้วยความที่เดิมเขาไปกันเองยังไม่มีรัฐสนับสนุนนะครับเรื่องของตัวเลขว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ว่าเมื่อเราไปแล้วเนี่ยครับเกมของเราเองนักพัฒนาเกมเนี่ยได้รับความสนใจจากนักธุรกิจหรือว่าคนต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนส่วนที่2คือต้องทำเกมไทยให้เป็นที่รู้จัก การทำให้เป็นที่รู้จักน่าจะ2เรื่องคนไทยเองต้องนิยมเกมไทยด้วยนอกจากเกมต่างประเทศเกมต่างชาติแล้วอันที่2ก็คือผมคิดว่าคนในอุตสาหกรรมน่าจะมีเครื่องมือหรือว่าแนวทางที่จะให้ภาครัฐสนับสนุนได้ด้วยนะครับก็น่าจะเป็นแบบนั้นครับก็ลองถามคนในอุตสาหกรรมก็ได้ว่าต้องการให้รัฐช่วยอะไรบ้างเราก็เตรียมการดำเนินการต่อครับ ครับ
อ๋อ
ครับ
ให้ ตอบเลยนะ
ครับ
โอเคคำถามเดิมเดียวกันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าคนในอุตสาหกรรมเนี่ยเรา จริงๆอุตสาหกรรมเกมต้องการยังมีส่วนที่พัฒนาได้อีกมากนะครับไอ้เรื่องผลผลิตว่าจะทำออกไปเป็นตัวเลขยอดขายเนี่ยแน่นอนมันเป็นปลายทาง แล้วการจัดงานก็จะเป็นด่านหน้าสุดเลยแต่ว่าถ้าเราอยากสนับสนุนให้ลงลึกถึงรากเนี่ยก็คือ การที่จะประกอบขึ้นมาเป็นเกมหนึ่งเกมเนี่ยมันใช้ทักษะของบุคลากรในหลายสาขาอาชีพจำนวนมาก นักเรียนเราที่เรียนกันอยู่ในสาขาอาชีพต่างๆมันสามารถที่จะไหลมารวมกันแล้วออกมาเป็น product อย่างวิดีโอเกมได้ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ย ผมมองว่าทั้งกระแสสังคมเองเลยหรือว่าเรื่องค่านิยมเลยทำให้เกมอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกของคนที่มีทักษะในสาขาต่างๆอย่างขั้นสูงเนี่ยเขาจะ มาลงทุนหรือว่าเขาจะมาทำงานในอุตสาหกรรมนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีนโยบายที่ชัดเจนออกมาจากทางภาครัฐมันมีผลตอบแทนที่จูงใจมากพอไม่ว่าจากทางทั้งในประเทศหรือว่าต่างประเทศเองเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้อุตสาหกรรมเติบโตเร็วขึ้นแล้วก็ทำยอด GDP ได้แน่นอนอย่างต่างประเทศบางประเทศอย่างถ้าผมจำไม่ผิดฟินแลนด์ น่าจะเป็น GDP 4% ของประเทศมาจากวิดีโอเกมไม่อย่าเอาผมไป quote เลยอันนี้ผมต้องเช็คอีกทีว่าฟินแลนด์หรือสวีเดนแต่มาจากทางฝั่งแถวแถวสแกนดิเนเวียนะครับผม ครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันเป็น จุดที่สามารถผลักดัน GDP ประเทศได้ครับ
ก็อย่างที่ ทางอุตสาหกรรมเกมได้บอกคือปัจจุบันเนี่ยเดิมอะหลายปีที่ผ่านมาเรามองเกมเป็นเหมือนคนเล่นเกมอะคือคนที่เหมือนกับมีปัญหาในความจริงแล้วเนี่ย มันเกมไม่ได้ทำให้คนมีปัญหานะครับเพราะว่าความจริงแล้วการรู้เท่าทันเกมการเล่นเกมการพัฒนาเกมมันคือส่วนหนึ่งที่จะนำไปสู่เรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจในขณะเดียวกันเราสามารถ tie-in ความเป็นไทยต่างๆที่เราอยากจะส่งออกผ่านเกมก็สามารถดำเนินการได้ด้วยผมคิดว่าตรงนี้ภาคอุตสาหกรรมเองกับรัฐเองถ้าร่วมมือกันน่าจะไปได้ดีกว่านี้เยอะครับ
ขออีกคำถามหนึ่ง
ครับ
คิดเห็นยังไงคะกับมุมมองที่ว่า ถ้าภาครัฐจะสนับสนุนอะไรกับภาคเอกชนสักอย่างหนึ่งเนี่ยจำเป็นที่ภาครัฐจะต้องมีคณะทำงานที่เข้าใจในอุตสาหกรรมนั้นอย่างแท้จริง
ปัจจุบันเนี่ยเรามีอนุซอฟต์พาวเวอร์ด้านเกมมาช่วยภาครัฐในการดำเนินการอยู่แล้วซึ่งส่วนใหญ่เป็นภาคเอกชนนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นคนเหล่านี้จะให้เข้าใจทั้งธรรมชาติและอุตสาหกรรมทั้งหมดก็จะให้คำแนะนำรัฐได้ว่ารัฐควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ